ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่านะคะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหาร และโภชนาการตามหลักการอิสลามค่ะ และเช่นเคยค่ะท่านที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาลค่ะ และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะวันนี้จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ ทราบมาว่าการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนอกจากอ่านแล้วเนี่ยจะเป็นสิริมงคลกับชีวิต แล้วก็ช่วยในส่วนต่างๆของร่างกายเราแล้วเนี่ย เขาบอกว่าจะทำให้เรื่องของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยดีขึ้นเนี่ยคือยังไงคะ
ค่ะ คือการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยจะทำให้สมองดีขึ้นนะคะ เพราะว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยค่ะ อย่างที่เคยทราบใช่ไหมคะว่าคนเราเนี่ย จะมีเซลล์สมองเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ยมันจะประมาณ 10,000 ล้านเซลล์นะคะถึง 100,000 ล้านเซลล์ แต่ว่าเซลล์สมองของคนเราเนี่ยค่ะก็จะ ตายทุกวันเลยนะคะ คือตายประมาณ 1,000 ล้านเซลล์ถึง 10,000 ล้านเซลล์ ก็คิดดูแล้วกันค่ะว่าถ้าเซลล์สมองของเราเนี่ยตายทุกวันเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดโรคสมองฝ่อ
ค่ะ
ซึ่งการเกิดโรคสมองฝ่อเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งของการเกิด โรคอัลไซเมอร์อย่างที่พูดถึงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจากโรคการที่มีสมองฝ่ออย่างเดียวนะคะ อาจจะมาจากพันธุกรรมก็ได้ อาจจะ มีสาเหตุมาจากเรื่องของสารพิษหรือการติดเชื้อหรือว่าการได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง แต่ว่าการป้องกันโรคอัลไซเมอร์เนี่ยค่ะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ อย่างบางคนที่สมองฝ่อเนี่ยแน่นอนนะมันต้องฝ่ออยู่ทุกวัน ไอเซลล์สมองมันตายอยู่ทุกวันแล้วทีนี้เราจะป้องกันอย่างไร นั่นก็คือว่าเราจะต้องป้องกันโดยที่ว่า เรารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสมองไหมเราอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งอะค่ะที่ว่าเป็นสิ่งที่ถูกยอมรับเลยว่าทำให้เราเนี่ยไม่เป็นโรคสมองฝ่อ
ค่ะ
เพราะนั้นการป้องกันเนี่ยก็คือป้องกันสิ่งที่จะทำให้สมองฝ่อคือไม่ให้มีการติดเชื้อไม่ให้มีสารพิษต่างๆหรือว่ารับสารพิษต่างๆเนี่ยน้อยลงแต่พูดถึงการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยเราจะเห็นว่า
ค่ะ
พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นถูกประทานจากพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะซึ่งการประทานนั้น ได้ถูกประทานลงมาในสมัยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ค่ะ
เมื่อ 1,430 ปีมาแล้วนะคะแล้วก็ถูกบันทึกไว้ในแผ่นจารึกในแผ่นบันทึกอะค่ะซึ่งอันนี้อยู่ในสวรรค์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้น 1,400 กว่าปีมาแล้วเนี่ยไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงเลยยังคงแบบเดิมทุกอักษร แล้วก็ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นประกอบด้วยยุสมีทั้งหมด30ยุสแล้วก็มีเป็นซูเราะห์นะคะแล้วก็มีอายะห์ต่างๆแล้วก็มีอักษรซึ่งการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเนี่ยผู้อ่านเนี่ยค่ะจะได้อรรถรสเพราะว่าในหนึ่งอักษรเนี่ยจะได้รับหนึ่งความดี
ค่ะ
ได้รับความดีด้วยแล้วก็
ค่ะ
เราจะได้ในหนึ่งความดีเนี่ยผลตอบแทนของแต่ละหนึ่งความดีเนี่ย10 เท่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคิดดูแล้วกันว่าเป็นแรงจูงใจนะคะ มีซูเราะห์ที่เราอ่านกันเป็นประจำเนี่ยค่ะ ในการละหมาดนะคะก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์เนี่ยจะมี7อายะห์ ซึ่งทุกคนท่องจำได้
ทุกครั้งค่ะ
เพราะฉะนั้นนอกจากซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วเนี่ยก็ยังมีหลายๆซูเราะห์ที่ทุกคนเนี่ยท่องจำได้การที่เราท่องจำได้เนี่ยเพราะว่าเราอ่านบ่อย เราอ่านบ่อยจนกระทั่งจำได้มีบางคนนะคะ ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ทั้งเล่ม นะคะซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องโอ้อวด
ค่ะ
แต่เป็นความเป็นจริงแล้วก็ได้มีการทดสอบด้วยว่า มีคนท่องจำอัลกุรอานได้แม้แต่เด็กตอนนี้เด็กเรานะคะเด็กคนไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้แล้วก็ถ้าเราท่องจำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้เนี่ยคิดดูแล้วกันว่าการท่องจำหรือการจดจำอะไรได้เนี่ยมันเป็นการลับสมอง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นทำให้สมองของเราเนี่ย เหมือนมีดที่ถูก แหลมคมนะคะที่ถูกลับจนแหลมคมเพราะฉะนั้นการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบ่อยๆเนี่ยก็ลับสมองให้แหลมคมและเราก็จะไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วอย่างเรายังได้บุญด้วยจากการอ่านเนี่ยหนึ่งอักษรได้รับการตอบแทนหนึ่งความดีแล้วก็หนึ่งความดีเนี่ยคูณ10
ค่ะ
เท่าของความดีนั้นเพราะฉะนั้น
แค่นี้ก็เกินคุ้มแล้วนะคะ
เกินคุ้ม ค่ะ
คุณหมอคะแล้วก็กรณีนิดนึงกลับไปที่คำว่าอัลไซเมอร์นะคะกรณีคนสูงอายุนะคะคุณหมอเขาก็จะมีคำว่าลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
นะคะประเด็นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบันไดก้าวไปสู่โรคของอัลไซเมอร์ไหมคะหากแม้นว่าเราไม่ได้ป้องกันอย่างที่คุณหมอบอกนะคะ
คือการลืมเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของผู้สูงอายุ นะคะแต่ถ้าเราได้ฝึกสมองเนี่ยให้จดจำว่าเราต้องทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้นะเราวางของไว้ตรงไหนเนี่ยคือการที่ฝึกสมองเนี่ยเหมือนการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนี่คือการฝึกสมองเราก็จะไม่เป็นคนลืมแต่ถามว่าถึงขั้นเป็นอัลไซเมอร์ไหมเนี่ย บางคนก็อาจจะเป็นได้แต่บางคนก็ไม่เป็นค่ะ
คนละอาการกัน
เพราะว่า ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าหากแม้นว่าเราทำอะไรอย่างมีระบอบอย่างที่อิสลามบอกว่าพยายามคืออิสลามคือระบอบของการดำเนินชีวิตอย่างที่ถูกสร้างมาว่าตื่นมาต้องทำอะไรอะไรยังไงบ้างเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราจะรู้สึกตัวว่าสิ่งที่เราฝึกไว้เป็นวินัยอะค่ะคุณหมอ
ค่ะ
มันจะเป็นระบบและสมองมันสั่งการโดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องความจำใหม่เลยมือเราไปอย่างกุญแจเราวางไว้ตรงไหนเนี่ยมันก็จะไปตรงนั้นอันนี้คุณหมอมองยังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะคือการที่เราเนี่ยได้ฝึกสมองเนี่ยมีบางคนเขา ที่นักท่องจำอัลกุรอานเนี่ยเคยฟังเขาบอกว่าเอ๊ะการท่องจำกุรอานเนี่ยทำอย่างไรนะเขาเปรียบเทียบเหมือนการผูกอูฐ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าอูฐเนี่ยเวลาเราผูกมันไว้มันก็จะอยู่กับที่แต่ถ้าเราปล่อยมันมันก็จะเดินไปเดินมาแล้วก็หายไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นการท่องจำอัลกุรอานเนี่ยเขาเปรียบเทียบเหมือนการผูกอูฐนั่นก็คือว่าเราต้องผูกมันไว้เราต้องท่องจำตลอดการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็คือการอ่านตลอดเวลาการท่องจำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เป็นการฝึกสมองอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน
แล้วหากเราศึกษาลึกแล้วตรงนี้เราก็จะได้ประโยชน์กับตัวเราเองทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใครอื่นใดเลยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะขอพระเจ้าประทานคุณความดีตอบแทนกับคุณหมอด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งกันนะคะแล้วไปเข้าสู่ช่วงของครัวฮาลาลค่ะ